การจัดการงานอ่ะมันยากหรือการจัดการคนอ่ะมันยากกว่า
ทำไมบางแบรนด์สินค้าขายดีถึงต้องเลิกขายสินค้าคะ
มันมีหลายปัจจัยมากเลยนะคะ การที่แบรนด์เนี่ยขายสินค้าดีแล้วต้องหยุดไปเลย ที่เราเนี่ยเจอกันใน TikTok เยอะๆ เรื่องของสินค้าไม่ได้มาตรฐาน แต่มันก็จะมีแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าโหเสียงตอบรับของลูกค้ามันดีมากเลย ทุกคนมาเม้นหมดเลยว่าเฮ้ยสินค้าดีทำไมต้องหยุดขาย อันเนี้ยเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเนาะแต่ถ้าสมมติในเรื่องของการบริหารงานโดยทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้พูดถึงเจาะจงแบรนด์ไหนเป็นพิเศษนะคะ การที่เราจัดการสินค้าอยู่ใน loop ของตัวเองทั้งหมดเลย เราต้องมีพนักงานเยอะมากๆ เราต้องมี human management เยอะมากๆ สิ่งพวกนี้คือสิ่งที่จะทำให้เราอะปวดหัวมากที่สุด ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดนะคะ ว่าการจัดการคนคือสิ่งที่ยากที่สุด โดย fulfillment เนี่ยช่วยตอบโจทย์ในเรื่องพวกนี้ ว่าการจัดการคลังพนักงาน labor พนักงานกลุ่มที่เข้าออกบ่อย สินค้าที่ส่งออกไปจะมี human error เกิดขึ้นบ้างบางครั้ง ถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่เยอะ แต่พอมานั่งที่เรา แล้วเรา TikToker บางคนคือขายของเก่งมากขายดีมากๆนะคะ เปอร์เซ็นต์ของ 10,000เนี่ยมันก็เลยจำนวนกล่องมันก็เลยเยอะทำให้ลูกค้าเนี่ยปวดหัวค่ะ บางทีอาจจะทำให้ไม่มีเวลาไปจัดการเรื่องอื่นๆ marketing live หรือว่าขายสินค้าต่างๆ ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ติดอยู่แต่กับผลิตภัณฑ์ตัวเดิมๆ ไม่มีต้นทุนใหม่ๆนะ ไม่มีเวลาไปใช้ชีวิต ไม่มีเวลาไป R&D สินค้า เรื่องพวกนี้เป็นปัจจัยหมดเลยค่ะ ในการที่แบรนด์บางแบรนด์เนี่ยเขาออกมาหยุดขายสินค้านะคะ การเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมองหาตัวช่วยที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ดีขึ้นในแบบที่พัฒนามากขึ้น แล้วก็เป็นรูประบบมากขึ้นค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะว่า Carry Fulfillment เนี่ยจะสามารถช่วยลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะสุยเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของ Carry เหมือนกัน เป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่คลังเป็นของตัวเอง แล้วก็วางระบบจัดการมาดีจริง ๆ ค่ะ เข้าใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จนทุกคนเนี่ยคิดว่าสุยทำการกุศลไม่มีค่าแพ็คไม่มีค่าหยิบช่วยบริการให้ทุกๆด้านพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนนะคะที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในตอนนี้สามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ปัญหาเล็กกับปัญหาใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าที่ Carry Fulfillment นะสามารถลองช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณที่ Carry Fulfillment ค่ะ